วันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าอาจจะมีเสียงดังฮึดฮัดฮึดฮัด อยู่ๆก็เกิดอาการ คัดจมูกขึ้นมาเฉยๆเลย ทั้งที่เมื่อกี้ก็ยังดีอยู่นะคะ ก็ทนรำคาญกันไปกันแล้วกัน วันนี้อยากจะบันทึกเรื่องแม่บ้าน ชื่อว่าน้องหมวย น้องหมวยมาอยู่กับเราตั้งแต่ปี 59 60 61 นะคะ 60 61 ก็ 60 61 62 63 เมื่อ ปี ที่แล้วนู่นนะคะ เมื่อปีที่แล้วนู่นน่าจะประมาณปี 61 กลางปี อยู่ๆ พี่มดนอนอยู่วันนั้นวันหยุดจำได้เลยวันที่ 12 สิงหาเป็นวันหยุดหมวยเดินมาบอกว่า พี่มดคะ หนูไม่มีเมนมา4 เดือนแล้ว โอ้ คิดฟึบเลยว่า เอ้า ทำไมไม่มีเมนล่ะ หนูไม่มี เขาก็ทำหน้าเศร้าๆ รู้เลยว่าเขากลัวว่าพี่มดจะจับส่งกลับบ้านกลับเมือง เพราะว่าหมวยเป็นชาวไทยใหญ่ พี่มดก็ถามตรงอะว่า แล้วผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เขาก็บอกว่า ไม่รู้ เอ้า ไม่รู้เธอเดินข่มขืนเหรอ เขาบอกไม่ใช่ แล้วมันไปไหนล่ะ ผู้ชายคนนั้นน่ะ มันแต่งงานเมื่อเช้า อ๋อ สรุปว่าไอ้หนุ่มคนที่มามีอะไรด้วยกันเนี่ย เขาไปแต่งงานเมื่อเช้า แล้วเขารู้ไหมว่าเธอ ท้อง เขาบอกไม่รู้ แล้วเธอรู้เมื่อไหร่ว่าเธอท้อง หนูก็ไม่มั่นใจ แต่หนูไม่มีเมนมา4 เดือน เขาพูดแบบนี้ พี่มดนะ ในเมื่อเหตุการณ์มันหมวยท้อง แล้วตัวมันก็เล็กจึ้งนึง หมวยท้อง เหตุการณ์เกิดขึ้น แต่พี่มดอ่ะ อยากให้หมวยอยู่กับพี่มดไง ผลลัพธ์อ่ะ หมายถึงผลลัพธ์ <coughs> อันนี้พี่มดกำลังจะโยงคำว่า E บวก R เท่ากับ O E คือ event คือเหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือหมวยท้อง ท้องไม่มีพ่ออีกต่างหาก แล้วหมวยเป็นแม่บ้าน <coughs> แต่พี่มด E บวก R เท่ากับ O O หมายถึง outcome นะคะ ผลลัพธ์ outcome หรือ output ก็ได้ ผลลัพธ์ที่พี่มดต้องการคืออยากให้หมวยอยู่กับพี่มด ไม่อยากให้กลับประเทศ ดังนั้น response ของพี่มดการตอบสนองของพี่มดคือ ยอมรับอะ ว่าอ่ะเธอท้อง พี่มดก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะให้ พี่แปมหมายถึงผู้ช่วยของพี่มดเนี่ยพาไปตรวจครรภ์พาไปฝากครรภ์ พี่แปมก็พาไปฝากครรภ์แล้วก็โทรมาบอกว่า อัลตราซาวด์แล้วเป็นเด็กผู้ชาย เราก็บอกลูกๆว่าหมวยเขาท้องนะเป็นเด็กผู้ชาย ลูกก็บอกว่าดีดีดีหนูจะได้มีน้อง สุดท้ายเราก็ตั้งชื่อคนนี้ไว้ตั้งแต่ยังไม่เกิดนะว่าเซนเตอร์เพราะเป็นเด็กผู้ชายเซนเตอร์คือจุดศูนย์รวมประมาณแบบนี้นะคะ เราก็ดูแลหมวยอย่างดีทุกเดือนก็จะมีผู้ช่วยของพี่มดสลับกันพาไปฝากครรภ์พาไป จัดการสารพัดเลยให้เขา เอาง่ายๆเลยว่าดูแลดีเพราะอะไร เพราะพี่มดอยากให้เขาอยู่กับพี่มด นะคะ นั่นก็คือ E บวก R เท่ากับ O ในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วผลลัพธ์คืออยากให้เขาอยู่ด้วย การตอบสนองก็คือเอาดูแลเขาก็แล้วกัน พี่มดก็คิดบอกเขาว่าหมาแมวอ่ะ ยัง มีค่าใช้จ่ายเยอะเลยเวลาจะเลี้ยงอ่ะ แต่นี่คนหนึ่งคนอ่ะหมวย แล้วเขาก็ตั้งใจอยากจะเกิดมาในบ้านหลังนี้ เลี้ยงเขาไว้ แล้วกำหนดคลอดก็คือประมาณปลายปี หรืออาจจะเป็นต้นปี 62 ปรากฏว่าไอเด็กคนนี้มันคลอดปลายปี 61 นั่นก็คือ 27 ธันวา ตอนนั้นน่ะพี่มดอยู่ออสเตรเลียอยู่ซิดนีย์ ได้ข่าวว่าหมวยปวดท้องตั้งแต่ ตี 4นะคะ แล้วก็โทรไปบอกผู้ช่วยของพี่มดให้พาไปโรงพยาบาล ไปถึงโรงพยาบาล เนื่องจากมันเป็นโรงพยาบาลอำเภอค่ะ โรงพยาบาลก็บอกว่ายังไม่คลอดหรอก ยังไม่ถึงกำหนด จะให้กลับ หมวยก็ยืนการแบบอ้อนวอนขออยู่เถอะใจจะขาดแล้วปวดท้อง สุดท้ายพยาบาลรับไว้ พี่แปมก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมารับนะ ตอน 5 โมงเย็นฝากไว้ก่อนเพราะที่บ้านไม่มีใครประมาณอย่างนี้ ปรากฏว่า 2 ทุ่มพี่มดอยู่ที่ซิดนีย์ ผู้ช่วยพี่มดนะคะ พี่แปมโทรไปบอกว่า หมวยคลอดลูกแล้ว คลอดตั้งแต่บ่ายโมง ลองคิดดูสิเด็กคนนี้คลอด 13.13 บ้านพี่มดอ่ะบ้านเลขที่ 333/131 13 มันก็คือกรรมอะเนาะ เราก็คิดฟุบเลยว่าโอ้เด็กคนนี้เขาคงอยากจะเกิดมาอยู่ที่บ้านเรา แล้วเขาก็ถ่ายคลิปเขาเรียกว่าไลฟ์สดให้พี่มดดูหมวยอะนะว่า โอ้โหสภาพนี่โทรมมากไม่ได้กินข้าวแล้วก็ <coughs> คลอดลูกเองตัวก็เล็กกระจึง แต่ด้วยความอดทนไงคะจากบ้านจากเมืองมา เขากินข้าวแบบมือสั่นพี่มดก็สงสารนะก็เลยบอกลูกสาวว่าเราต้องรีบกลับแล้วเราไม่ต้องไปต่อทริปอีกแล้ว ก็กลับมาถึงบ้าน29พอมาถึงบ้านปุ๊บได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ในบ้านนะพี่มดก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า เซนเตอร์ เขาอาจจะตกใจนะพี่มดเสียงดังเขาหยุดร้อง จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะก็12 เดือนก็คือ1ปีก็คือเดือนธันวา วันนี้ก็คือมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา12บวก5ก็เป็น17วันนี้เซนเตอร์อยู่ในบ้านของพี่มด17เดือน เซนเตอร์ชื่อจริงว่าเด็กชายรามิน แปลว่าเทพแห่งความรัก เด็กชายรามินไม่มีนามสกุลแม่ชื่อแนนป๊อก พ่อไม่มีสัญชาติไม่ใช่ประเทศไทย สัญชาติไม่ใช่ไทยอ่ะว่างั้นเถอะแล้วก็มีบัตรประชาชนสีเหลืองมีทะเบียนบ้านสีเหลือง พวกเราก็เคยคิดนะว่าจะหาพ่อให้เขาว่าจะหานามสกุลให้เขา แต่สุดท้ายพี่มดก็ปล่อยให้มันเป็นไป ให้มันเป็นไปตามโชคชะตาของเขา แต่ว่า 17 เดือนที่เซ็นเตอร์อยู่ในบ้านเนี่ย ทุกคนก็มีความสุขเหมือนมีหมาน้อยอยู่ในบ้านน่ะ ก็เห็นการเติบโตการพัฒนาการ พี่ๆตัวแทนมาก็จะเซ็นเตอร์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  ก็เป็นเซ็นเตอร์ของทุกคน เวลาจะไปหาหมอฉีดวัคซีนก็จะมีคนสลับพากันไป แม่ของเขาคือหมวยจะไปรายงานตัวในแต่ละ 3 เดือนก็มีคนไป เอาเซ็นเตอร์ไปวางตรงนั้นตรงนี้ นะคะ เล่าเรื่องนี้มาเนี่ยบางคนก็มาแซวว่า เอ้ยพี่มดหลงเด็ก ไม่ใช่หรอก พี่มดทำใจแล้วว่า ไม่ว่าวันหนึ่งเซ็นเตอร์จะกลับไปไทยใหญ่กับแม่ หรือเซ็นเตอร์จะอยู่ที่นี่ ถ้าอยู่ที่นี่ก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงดูเขาให้ดี ส่งเสียให้เรียนตามกำลังความสามารถของเขานะคะ เล่าเรื่องนี้มาเพื่อจะบอกว่า E บวก R เท่ากับ O ถ้าวันนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วพี่มดไม่ได้ตั้งผลลัพธ์ ไม่ได้ตั้งว่า อยากให้หมวยอยู่ด้วย พี่มดปล่อยให้มันเป็นไป นะคะ E มันก็เลยจะเท่ากับ O หมายความว่าอะไรก็หมวยท้อง หมวยท้องคืออะไรคะ ถ้าเกิด <coughs> ปกติแล้ว คนงานท้องส่วนใหญ่ก็ส่งกลับบ้าน ไม่มีใครจ้างคนงาน เอาไว้ที่บ้าน ทั้งที่ทั้งท้อง จริงไหมคะ เพราะว่าทำงานบ้าน กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าทำกับข้าวรดน้ำต้นไม้ บ้านก็หลังใหญ่ แต่เชื่อไหมคะว่าพวกเรา ไม่ใช่แค่พี่มดคนเดียวนะคะ ที่ใช้ทฤษฎี E บวก R เท่ากับ O หมวยเองก็ใช้ทฤษฎี E บวก R เท่ากับ O โดยที่เขาไม่รู้ ในเมื่อเขาท้องไม่มีพ่อ แล้วเขาก็อยากอยู่กับพี่มด ดังนั้นสิ่งที่เขา ตอบสนองกับเหตุการณ์นี้ก็คือ ทำตัวดีขยัน แล้ววันนี้ก็ตั้งใจเลี้ยงลูก พี่มดชอบพูดกับเขาเวลาที่เขาดูแลเซ็นเตอร์ไม่ดี <coughs> ที่ดูแลไม่ดีไม่ใช่ว่าเขาไม่รักนะ แต่เป็นเพราะว่าไม่มีประสบการณ์เลี้ยงลูก พี่มดก็จะชอบพูดว่า หมวย ฉันจ้างเธอเดือนละ10,000เพื่อให้เธอเลี้ยงลูกเธอนะ เธอจะมาทำงานอะไรหนักหนา เธอจะทำงานอะไรมากมาย เธอต้องมีเวลา ครึ่งเช้า 10 ถึง 20 นาที ครึ่งบ่าย 10 ถึง 20 นาที ก่อนนอน 10 ถึง 20 นาที เล่นกับลูก จะเล่นจ๊ะเอ๋ จะเล่นอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่ทำงานหนักซะขนาดนี้ พูดตลอดเวลา แล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งเซ็นเตอร์โตเนี่ย โอ้โห hyper สุดก็คือว่าเล่นของเล่นไม่เป็น นิ่งไม่เป็น จะเดินจะวิ่งตลอดทั้งวัน เพราะแม่ทำงานลูกตาม ก็ต้องบอกว่าหมวยนั่งนับของเล่น 1 2 3 แล้วให้เขาทำตาม 10 นาที 20 นาที พี่มดก็มหัศจรรย์ใจตัวเองนะว่านี่ฉันเป็นเจ้านายดีขนาดนี้เหรอเงินเดือนหมวย 10,000 บาทต่อเดือน แล้วที่บ้านน่ะ บางช่วงยาวเลยพี่มดอยู่คนเดียว เพราะลูกสาวอยู่หอหลานชายอยู่หอลูกชายอยู่ต่างประเทศ เซ็นเตอร์กับหมวยเป็นเจ้าของบ้านเลยค่ะ เซ็นเตอร์กับหมวยเป็นเจ้าของบ้านพี่มดเหมือนคนแค่อาศัยอะ มาตอนค่ำกินข้าวเดินขึ้นข้างบนตื่นเช้ามากินกาแฟออกจากบ้านเหมือนอยู่อาศัย ไม่ได้ว่าเป็นเจ้านายเลิศเลอแต่ชอบตัวเองชอบที่ตัวเองตัดสินใจว่า ตัดสินใจที่จะรับเด็กคนนี้ไว้ แล้วก็ทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนแม่บ้านบ่อยๆและที่สำคัญคือมันก็เกิดความสุขใจโดยเฉพาะในช่วงหยุดโควิดอย่างเงี้ยนะคะก็ได้เห็นเซ็นเตอร์เติบโตได้เห็นว่าหมวยเนี่ยเอาลูกใส่หลังมัดเหมือนชาวเขาทำงาน ปัดฝุ่นล้างห้องน้ำเพราะว่าถ้าปล่อยลูกไว้มันจะไม่ได้งานเลยมันจะซนมากมันจะตกบ้านล้มหัวแตก แล้วก็แอบเห็นเวลาเขารดน้ำต้นไม้ก็เอาลูกใส่หลังมัด แล้วก็เดินรดน้ำต้นไม้หรือว่าบางครั้งทำกับข้าวนะคะเขาก็จะมีวิธีการจัดการลูก นั่นคืออะไรคะ เขาตอบสนอง เหตุมันเกิดแล้วว่าเขามีลูก แล้วเขาต้องการจะอยู่ในบ้านหลังนี้เขาสำนึกคุณเขาก็เลยเลี้ยงลูกเขาแบบอยู่กันไป ลูกแม่แม่ลูกลูกแม่แต่สิ่งที่ยังคงเสมอคือยังอ่อนน้อมถ่อมตนยังเจียมตัวว่าฉันเป็นลูกจ้าง ถ้าของกินอะไรพี่มดไม่ได้บอกว่ากินได้เขาก็จะไม่กิน ถ้าบอกว่าอันนี้ให้เซ็นเตอร์เขาก็จะไม่แย่งลูก เขาเจียมเนื้อเจียมตัว เรื่องนี้สำคัญมาก คนงานหลายคนเคยมาอยู่บ้านพี่มด พี่มดนั่งโซฟาเขาก็นั่งโซฟาไม่เคยยกมือไหว้เลยแต่หมวยเนี่ยยกมือไหว้ แล้วก็ขอบคุณเป็นแล้วเวลาพี่มดทำบุญเขาก็จะบอกว่าขอร่วมบุญ เขาเป็นแม่บ้านแต่เชื่อไหมบางครั้งเขาไปตลาดกับพี่ๆ เขาซื้อข้าวโพดมาฝากพี่มดเขาบอกว่าอันนี้หนูซื้อให้ แล้วมันมีวันหนึ่งเขารู้ว่าพี่มดชอบกินขนมโรตีกรอบอะนะที่ร้านเนี่ย แล้วเขาก็ซื้อมาพี่มดถามว่าเท่าไหร่เนี่ย เขาบอกไม่ค่ะอันนี้หนูซื้อให้ เราก็เลยนึกในใจว่า ถึงแม้วันนี้เขาจะเป็นแม่บ้านแต่ถ้าเขากลับไปบ้านเมืองของเขาเขาก็อาจจะเป็นประชาชนเขามีบ้านเขามีอาชีพเป็นชาวสวนชาวไร่ พี่มดก็เลยรู้ว่าอ๋อ การที่คนเรานะ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองการที่คนเรานะ สำนึกบุญคุณคนเนี่ยมันก็น่ารัก แล้วพี่มดก็เลยคิดว่า ไม่ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงนะ พี่มดก็ บอกตัวเองว่าฉันตัดสินใจถูกแล้ว ที่จะเลี้ยงเซ็นเตอร์ไว้ เพราะว่า อย่างที่บอกอะหมาแมวอะมันยังต้องมีเลี้ยงอาหารหมาอาหารแมว อาหารปลา แต่เซ็นเตอร์นะกินนมแม่ กินนมแม่ยังไม่เคยจ่ายเงินซื้อนมเลย แล้วพี่มดก็ให้แม่ซื้อแพมเพิร์ส เหตุผลที่ซื้อแพมเพิร์สเพื่อลูกจะได้หลับนานๆ เพื่อลูกอ่ะจะได้นอนสงบนะคะ ตรงเนี้ยแล้วที่สำคัญคือมันก็ไม่ได้เปลืองอะไรขึ้นมาเลย มันไม่ได้เปลืองอะไรเลย ดังนั้นเวลาที่เกิดเหตุอะไรกับชีวิตเรา เราต้องตั้งสติ ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว อีเวนต์มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ เราต้องการผลลัพธ์อะไรล่ะ ถ้าเรามีคำตอบผลลัพธ์ไว้แล้วอ่ะ การตอบสนองของเราจะไปในทิศทางนั้น เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วจริงไหมคะ เหมือนแบบ วันหนึ่งเจนนี่ ผู้ช่วยยืมรถพี่มดนะ รถเบนซ์นะคะ ยืมบอกว่าหัวหน้ายืมรถไปหาลูกค้าหน่อย เอาดิ หัวหน้าประชุมก็ให้เจนนี่ยืมรถไป เพราะเจนนี่ก็ขับรถให้หัวหน้านั่งอยู่ประจำอยู่แล้ว สักพักโทรมาบอกว่า หัวหน้าขอโทษนะ รถอ่ะมันไปชน เขาเรียกว่าชนฟุตบาทแต่ชนแรงมาก ชนขอบเป็นเหลี่ยมอ่ะ ยางแตก พอได้ยินเนี่ยเราก็มีสองอารมณ์ กูว่าแล้ว ขับไม่ระวังอารมณ์แรก อารมณ์ที่สอง แล้วเธอเป็นไรหรือเปล่า ไม่เป็น แล้วรถเป็นอะไรหรือเปล่า ยางแตก แต่หนูอ่ะไปเปลี่ยนล้อแล้ว หมายความว่า ไปช่วยกันจัดการให้เพื่อนมาช่วยจัดการเปลี่ยนยางอะไหล่แล้ว แล้วเขาก็พูดเสียงร้อนรนว่า แล้วเดี๋ยวเจนนี่จะ <coughs> หาเงินมา เปลี่ยนยางให้หัวหน้านะ เราก็คำนวณเบ็ดเสร็จว่า ยางรถเบนซ์น่ะมันก็แพงนะ แล้วเปลี่ยนน่ะไม่เคยเปลี่ยนทีละล้อหรือสองล้อ เปลี่ยนทั้งทีก็เป็นโรคจิตไงพี่มด ก็เปลี่ยนทีละสี่ล้อเลยเพื่อให้มัน balance ใช่ไหม ตอนนั้นมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว เจนนี่ขับรถชนฟุตบาทจนยางแตกเหตุการณ์ พี่มดก็ตั้งว่าผลลัพธ์ก็คือว่าไงล่ะ เอาแหละ เราก็คิดในใจว่า ไม่เป็นไร ผลลัพธ์ก็คือ พี่มดก็อยากให้มันสบายๆ ไม่อยากให้ใครเครียด รู้ว่าเดี๋ยวเจนนี่ก็ต้องไปยืมเงินแม่ นะคะ แม่ก็จะเดือดร้อนอีก ทั้งที่แม่ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ก็ต้องมารับผิดชอบเรื่องนี้ แล้วก็ ไหนๆยางมันก็เก่าอยู่แล้วอ่ะถือโอกาสเปลี่ยนยางกันแล้วกัน ก็ พี่มดก็เลยตอบเข้าไปว่า ไม่เป็นไรเอารถกลับมาที่ออฟฟิศ เดี๋ยวหัวหน้าจะจัดการเอง แล้วก็เลยสอนเขาว่าทีหลังต้องระวัง ดีนะเธอไม่ตายอยู่ในรถดีนะเธอไม่ชนใครตาย มันดีแล้วเสียหายแค่ยางรถไม่เป็นไร ตัวเธอปลอดภัยก็ดีแล้วแล้วก็พูดเสียงแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นพี่มดก็ให้ผู้ช่วยอีกคนหนึ่ง <coughs> เอารถ ไปเปลี่ยนยางทั้ง4ล้อ เรื่องนี้ไม่ได้แสดงอวดรวยหรือแสดงใจดี แต่ว่าบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเจนนี่ก็เหมือนลูกเหมือนหลานแล้วก็ช่วยหัวหน้าเคียงบ่าเคียงไหลในยามทุกข์ยากในตอนที่จัดงานศพสามีจัดงานศพน้องที่เสียชีวิต หลายๆเหตุการณ์เจนนี่อยู่เคียงข้างกับอีแค่ยางรถแตกไม่เป็นไรแค่เขาปลอดภัยก็ดีแล้วเขาไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว พี่มดบอกตัวเองแบบนี้ ดังนั้นสิ่งที่ตอบกลับไปทำกลับไปก็คือว่า เดี๋ยวฉันจัดการเอง เรื่องนี้เกิดขึ้น หลายคนก็มองว่าพี่มดใจดีเกินไปต้องให้เขารับผิดชอบแต่สำหรับพี่มดมองว่าไม่ใช่ใจดี ฉันจะไปเอาเงินกับเขาทำไมเงินเขาก็ไม่มีแล้วเขาก็จะต้องไปยืมแม่เขาแล้วแม่เขาก็จะเดือดร้อนถ้าแม่เขาเดือดร้อนฉันก็รู้สึกว่าไม่ถูกต้อง ก็คิดไปคิดมาสุดท้ายพี่มดก็จ่ายเงินเองทุกบาท แต่สิ่งที่พี่มดสัมผัสได้คือเจนนี่รู้ว่า หัวหน้ารักเจนนี่ แล้วเจนนี่ก็อยู่กับหัวหน้ามาเนิ่นนาน จนเป็นลูกเป็นหลาน นี่แหละค่ะเป็นเรื่องที่พี่มดอยากจะแชร์ว่าเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว เราต้องตั้งผลลัพธ์ถ้าเราตั้งผลลัพธ์แล้ว การกระทำความคิดของเรามันจะขนานไปกับสิ่งที่เราต้องการให้เกิด มันจะไปทางเดียวกัน เราจะไม่ปล่อยมันปะละเลย หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์